ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นางคือ เมื่อจ้องมองออกไปทางจีเย่หวูยี่ได้กล่าวถามขึ้นเบาๆ นั่นจึงทำให้หลินเทียนรู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นหวูยี่กล่าวถามถึงคนแปลกหน้าทั้งที่เพิ่งพบกันครั้งแรก ทันใดนั้นก็ปรากฏประกายแสงว่าผ่านในตาของเขา นั่นหวูยี่จะต้องสังเกตเห็นอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน มิฉะนั้นแล้วคงไม่กล่าวถามเกี่ยวกับบุคคลที่ติดตามเข้ามายังที่แห่งนี้ นางชื่อจีเย่ เป็นเผ่าวิญญาณภูตภายในดินแดนนิรันดร์เขาได้กล่าวตอบ หวูยี่ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ได้กล่าวอะไรอีก แต่กลับมีประกายแสงว่าผ่านในดวงตาของนาง นั่งสิ นางได้กล่าวกับจีเย่ นั่นจึงทำให้หลินเทียนมั่นใจแล้วว่าหวูยี่จะต้องสังเกตเห็นอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน หลังจากที่หยุดไปชั่วครู่ เขาก็ได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง นางมาจากเผ่าวิญญาณภูตภายในดินแดนนิรันดร์แถมนางยังบอกอีกว่า นางเป็นน้องสาวของจีจิ้งหลิง ซึ่งหวูยี่เองก็ได้แต่พยักหน้ารับ โดยที่ไม่รู้สึกแปลกใจอะไร หรือไม่พูดอะไรอีก ก่อนจะรินชาที่ชงแล้วให้กับหลินเทียนและคนอื่นๆ พี่สาวคนสวย พี่สาวของข้าอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรือ จีเย่พลันรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก พร้อมกับดวงตาที่เป็นประกาย ขณะที่นางจ้องมองออกไปรอบๆ ก่อนที่นางจะหันกลับไปมองทางหวูยี่ และกล่าวถามขึ้นอีกครั้ง ในเวลานี้ที่สวนลึกด้านบนสุดของหุบเขา นางสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่แข็งแกร่งสายหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะมีกลิ่นอายพลังที่คล้ายคลึงกับนางเป็นอย่างมาก นางปิดด่านฝึกตน อีกเจ็ดวันจึงจะออกมา หวูยี่ได้กล่าวขึ้นเบาๆ หลินเทียนจึงได้มองออกไปยังส่วนลึกของหุบเขาแห่งนี้ ก่อนที่เขาจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างในที่แห่งนั้น งั้นก็รออีกเจ็ดวัน เขาได้กล่าวกับจีเย่ด้วยรอยยิ้ม นั่นจึงทำให้จีเย่พยักหน้ารับ ในเวลานี้นางรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และต้องการจะพบกับจีจิงหลิงในทันที ซึ่งเป็นพี่สาวที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน แต่หลังจากที่รู้ว่าจีจิงหลิงกำลังปิดด่านฝึกตน นั่นจึงทำให้นางต้องระงับความต้องการที่จะพบกับจีจิงหลิงเอาไว้ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ยิ้ม ก่อนที่เขาจะยกถ้วยชานั้นขึ้นมา แล้วดื่มจนหมดในรวดเดียว ไม่ใช่ว่าเขากระหายน้ำ แต่เป็นเพราะถ้วยชานั้นเล็กเกินไป นั่นจึงทำให้หวูยี่ยกกาขึ้น และเติมให้เขาอีกครั้ง หลินเทียนเฝ้ามองนางที่กำลังถือกาน้ำชาเอาไว้ในมือ ก่อนที่จะนึกไปถึงภาพที่นางถูกอุโมงค์มิติดูดไป ในตอนที่เขาถูกดูดเข้าสู่ตำหนักหยินสุดขั้ว เพราะในตอนนั้นขณะที่นางปรากฏขึ้น ในมือของนางก็ถือกาน้ำชาเอาไว้เช่นเดียวกัน ซึ่งภาพที่เขาเห็นในตอนนั้น มันดูเป็นธรรมชาติเป็นอย่างมาก อันซุยซุยที่นั่งอยู่ด้านข้างตอนนี้ ดวงตาของนางพลันเป็นประกาย ขณะที่จ้องมองออกไปทางบูยี่อยู่ครู่หนึ่ง ราวกับต้องการจะกลืนกินบูยี่เข้าไปทั้งตัว จีเย่ได้แต่จ้องมองออกไปยังส่วนลึกของภูผาแห่งหมอกและสามารถสัมผัสได้ว่าจีจิงหลิงกำลังปิดด่านนั่งชาในตำแหน่งนั้นซึ่งหลังจากที่กลุ่มของพวกเขาดื่มชากันเสร็จแล้วหวูยี่ก็ได้นำพวกเขาเดินไปรอบๆซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญคือการพาจีเย่กับอันซุยซุยเดินเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ รอบๆภูผาแห่งหมอกมันเต็มไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดที่เต็มไปด้วยกลิ่นไอพิเศษไม่ธรรมดาพร้อมกับกลิ่นหอมแปลกๆที่อบอวลอยู่โดยรอบถึงขั้นแม้แต่กลิ่นไอบางส่วนที่เล็ดลอดออกมายังกลายเป็นผีเสื้อวิญญาณลายลำอยู่บนหุบเขาแห่งนี้ราวกับเป็นดินแดนสวรรค์ยังไงอย่างนั้นช่างเป็นดินแดนที่สวยงามอะไรเช่นนี้ดวงตาของอันซุยๆพลันเป็นประกายขึ้น ไม่ต้องกล่าวถึงนางที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกเพราะแม้แต่หลินเทียนที่เคยมาแล้วหลายครั้งขณะที่จ้องมองออกไปยังทิวทัศน์โดยรอบสายตาของเขาก็ยังอดที่จะเป็นประกายขึ้นมาในบางครั้งไม่ได้เพราะสถานที่แห่งนี้มันพิเศษเป็นอย่างมากและในตอนนี้พวกเขาที่เดินชมไปทั่วทุกซอกทุกมุมของหุบเขาเพียงพริบตาก็ผ่านมาแล้วก็เจ็ดวัน บุ้ม และในวันนี้เองเกิดขึ้นพลังผันผวนขึ้นในส่วนลึกของหุบเขาแห่งนี้พร้อมกับกลิ่นอายของราชานิรันดร์จางๆที่พวยพุ่งขึ้น เมื่อหลินเทียนจ้องมองออกไปยังที่แห่งนั้นดวงตาของเขาก็พลันเป็นประกาย กึ่งราชานิรันดร์ เขาสามารถรับรู้ได้ทันทีเลยว่าจีจิงหลิงได้ทะลวงระดับเข้าสู่เขตแดนกึ่งราชานิรันดร์แล้วนอกจากนี้ยังมีเสียงมิติที่ถูกบดขยี้พร้อมกับประกายเงาวูบหนึ่งที่ปรากฏขึ้นและในตอนนั้นเองร่างของเด็กสาวตัวน้อยที่เปล่งประกายก็ได้พุ่งออกมาจากส่วนลึกของสถานที่แห่งนั้นพร้อมกับประกายแสงเทวะที่ปกคลุมอยู่รอบกายของนางนี่ลั่นจ้อนข้าทะลวงผ่านระดับแล้วนะ จากสถานที่ไกลออกไปเด็กสาวตัวน้อยได้ตะโกนออกมาอย่างทิศทางนี้ก่อนจะเห็นหลินเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆหูยี่ซึ่งเขาก็ดูมีความสุขเป็นอย่างมากก่อนที่นางจะมาปรากฏตัวตรงหน้าของพวกเขาในทันทีแต่อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมาก่อนที่นางจะกล่าวทักทายหลินเทียนนางก็เหลือบมองไปเห็นจีเย่ที่ยืนอยู่ด้านข้างของเขาพร้อมกับสีหน้าของนางที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อเห็นการปรากฏตัวของจีจิ้งหลิงจีเย่ก็ได้แต่เบิกตากว้างเพราะนางสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังที่มาจากสายเลือดเดียวกันกับนางพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นและท่าทีที่มีความสุขเป็นอย่างมาก พี่สาวเมื่อได้เห็นจีจิ้งหลิงนางก็รีบวิ่งออกไปโดยที่ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ก่อนที่นางจะยื่นมือออกไปและสวมกอดจีจิ้งหลิงเอาไว้ในทันที ซึ่งจีจิ้งหลิงที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ขยับตัวออกไปทางซ้ายเพื่อเบี่ยงหลบอีกฝ่ายในทันทีเพราะถึงอย่างไรนางก็ยังไม่รู้จักอีกฝ่ายและจะปล่อยให้อีกฝ่ายสวมกอดได้อย่างไร แม้จีเย่จะได้กอดเพียงความว่างเปล่าแต่นางก็ยังมีความสุขเป็นอย่างมากก่อนจะจ้องมองออกไปทางจีจิ้งหลิงพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเออข้าลืมแนะนำตัวไป นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้พบกัน พี่สาว ข้ามีชื่อว่าจีเย่ มาจากเผ่าวิญญาณภูต ท่านแม่ของเราคือ หลิงเย่ซี ส่วนท่านพ่อคืออ๋องซีฮวย ขณะที่นางกล่าว ก็เกิดขึ้นพลังผันผวนที่ด้านหลังของนาง ก่อนจะมีปีกสวยงามคู่หนึ่งถูกสร้างขึ้น ดูสิ ข้าไม่ได้โกหกท่าน เพราะส่วนใหญ่แล้วผู้ที่มีสายเลือดเผ่าวิญญาณภูต ก็จะมีเจ้าสิ่งนี้เช่นกัน นั่นจึงทำให้จีจิงหลิงมองออกไปยังปีกโปร่งแสงที่อยู่ด้านหลังของจีเย่ พร้อมกับสีหน้าที่ดูแปลกไปเล็กน้อย ข้าไม่ใช่พี่สาวของเจ้า เจ้าคงจำคนผิดแล้วล่ะ ไม่ไม่ แม้ว่าจีเย่จะไม่เคยพบพี่สาวมาก่อน แต่ตอนนี้นางสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายพลังจากสายเลือดเดียวกันภายในตัวของจีจิงหลิงอย่างชัดเจน ท่านคือพี่สาวของข้า จีเย่ได้กล่าวขึ้น ชื่อท่านก็เป็นท่านแม่ที่ตั้งให้ แล้วมันจะไม่ใช่ได้ยังไง มันก็แค่บังเอิญที่มีชื่อเหมือนกัน แต่เห็นได้ชัดว่ากลิ่นอายในตัวของท่านมันบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก ซึ่งมันก็สามารถสะท้อนถึงต้นกำเนิดของท่านได้อย่างชัดเจน แล้วข้าจะจำผิดได้ยังไง ในขณะที่จีเย่จ้องมองออกไปทางจีจิงหลิง และทันใดนั้นนางก็พลันนึกไปถึงบางสิ่ง ใช่แล้ว ท่านพ่อเคยบอกว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุในครั้งนั้น ที่ท่านถูกกลืนหายเข้าไปในห้วงมิติอันวุ่นวาย อาจเป็นเพราะอุบัติเหตุครั้งนั้นก็ได้ ที่ทำให้ท่านสูญเสียความทรงจำไป ข้ายังจดจำทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ข้าไม่ได้สูญเสียความทรงจำอะไรทั้งนั้น ซึ่งข้าก็ไม่ใช่พี่สาวของเจ้า เจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะ เห็นได้ชัดว่าสีหน้าของจีจิงหลิงในตอนนี้ดูไม่สู้ดีนัก ขณะที่จีเย่จ้องมองออกไปทางจีจิงหลิง และก้าวเข้าหาอีกฝ่ายทีละก้าว ไม่ ข้าไม่ได้มาจากเผ่าเดียวกับเจ้า และข้าก็ไม่ได้มีสายเลือดเดียวกับเจ้าแม้แต่น้อย จีจิงหลิงได้กล่าวขึ้น ก่อนที่นางจะแปรเปลี่ยนเป็นลำแสง มุ่งหน้าตรงออกจากภูผาแห่งหมอก หวูยี่ ท่านพี่ ข้าจะกลับไปที่วังจักรพรรดิปีศาจก่อน นางรวดเร็วเป็นอย่างมาก เพียงพริบตาก็หายไปจากสายตาของกลุ่มพวกเขาแล้ว และในตอนนั้นเอง บรรยากาศโดยรอบของที่นี่ก็ดูแปลกไปเล็กน้อย นี่ พวกนางไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆอย่างนั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวพึมพำ หลินเทียนได้แต่ขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้เขามั่นใจเป็นอย่างมาก ว่าจีเย่และจีจิงหลิงนั้นจะต้องเป็นพี่น้องกันอย่างแน่นอน ซึ่งเขาก็ได้แต่คิดซ้ำไปซ้ำมา ว่าหลังจากที่ทั้งสองคนได้พบกันแล้ว พวกเขาจะต้องมีความสุขเป็นอย่างมาก แต่เขากลับไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาคิดกับภาพที่เกิดขึ้น มันจะเป็นเช่นนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็ไม่ได้มีความคิดที่ว่าสองคนนี้จะไม่ใช่พี่น้องกัน เพราะปฏิกิริยาของจีจิงหลิงนั้นดูแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด ท่านพี่ จีเย่ได้แต่จ้องมองออกไปยังทิศทางที่จีจิงหลิงจากไป พร้อมกับความรู้สึกงุนงงเล็กน้อย ก่อนที่ความรู้สึกเสียใจจะปรากฏขึ้นในแววตาของนาง ทำไมท่านถึงจำข้าไม่ได้ นางก็เป็นเผ่าวิญญาณพูดอย่างเห็นได้ชัด แถมความบริสุทธิ์ของสายเลือดพวกเราก็ยังเหมือนกันทุกประการ นั่นจึงทำให้จีเย่ไม่อยากจะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้